กับแอดมินปัดอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้แอดมินก็กลับมารีวิวกับเจ้าตัว Honda CR-V คันนี้นะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้เราก็มาดูตัวกระจังหน้าของเขาก่อนเลยนะคะ กระจังหน้านะคะ จะมีหลักๆอยู่ 3 สีค่ะ มีสีเงิน สีดำนะคะ สีขาว ค่ะ อันนี้จะมีเสริมไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะคะ ค่ะ สัญลักษณ์ของเขาจะเป็นตัว H นะคะ แล้วก็ยังมีบุ๋มๆอยู่ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันค่ะ ค่ะ ด้านข้างของเขานะคะ ล้อแม็กนะคะ ก็จะออกมาจากโรงงานตัวยางยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ ยังมีดอกยางชัดเจน ค่ะ ส่วนตัวกระจกนะคะสำคัญตรงนี้จะมีเสริมกล้องมองข้างให้มองข้างมองหลังนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะมาเป็นแบบนี้แล้วก็มีครีบฉลามอยู่ข้างบนนะคะ ค่ะ ประตูเปิดด้านหลังจะเป็นอัตโนมัตินะคะ กดตรงนี้ก็เปิดได้เลย ข้างหลังจะมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ อันนี้แอดมินก็จะให้ดูจากข้างหลังก่อนนะคะ โอเคข้างหลังนะคะก็จะมาเป็นผ้าเนี่ยตัวรองจะเป็นหนังนะคะ แล้วก็จะมีปักสีแดงๆไว้นะคะ อันนี้จะเป็นเบาะเสริมนะคะ อันนี้สามารถพับขึ้นได้นะคะ พับขึ้น จับตั้งขึ้น ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มที่พวงมาลัยก่อนเลยนะคะ พวงมาลัยก็จะมาเป็นแบบยูนิเทน3ก้าน มีฟังก์ชันให้อยู่ทั้งซ้ายและขวานะคะ แล้วก็ตัว เครื่องเล่นเสียงนะคะ กับระบบเกียร์เนาะ เครื่องเล่นเสียงนะคะ ก็จะมาเป็นหน้าจอใหญ่ๆแบบนี้เลยจ้า ค่ะ ส่วนระบบเกียร์ก็จะมาเป็นแบบเกียร์ออโต้นะคะ เรามาดูช่องเก็บของกัน ช่องเก็บของนะคะ จะมาเป็นลายไม้นะคะ ตัดกับสีนี้นะ มีวางแก้วน้ำได้2แก้วนะคะ อันนี้เป็นช่องเก็บเหรียญ ค่ะ ตัวนี้จะประมาณนี้เนาะนี่ ค่ะ ตัวส่วนคอนโซลฝั่ง คนนั่งนะคะ ก็จะเป็นที่เก็บของนะคะ แล้วก็สลับลายไม้ตัดกับสีดำนะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ส่วนตัวเบาะนะคะ ก็จะมาเป็นแบบเบาะหนังนะคะ รับกับสรีระรูปหัวแล้วก็ตรงไหล่เราได้ดีเลยค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ ที่แอดมินนั่งอยู่ ค่ะ ก็กว้างเลยนะคะ แล้วก็นั่งสบายนะคะ มีที่ เข็มขัด ไว้ให้คนนั่งด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นที่พักแขนเนาะ วางแก้วน้ำได้จ้า ค่ะ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกัน ค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับเจ้า Honda CR-V คันนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจหรืออยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถ inbox หาแอดมินได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ รถสวย รถดี คุ้มค่าคุ้มราคาให้มาที่ประเสริฐผลสกลนครค่ะ